งานประจำเจ๊ ปอกไข่เจ็ดสิบห้าฟอง กี่ฟอง
ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเหรอ
ห้าแผงเอ้ยร้อยยี่สิบสี่แผง
โอ้ คนเดียวแกะไข่ร้อยยี่สิบฟอง เดี๋ยวกาแฟ
น้ำแข็งเปล่า
อ๋อน้ำแข็งเปล่าเป็นเถียง ปกติเดี๋ยวกาแฟอยู่แล้วเจ๊ นะ กาแฟ โอ้ใหญ่นี่ อืมอืม อืม งานใหญ่
ไม่เห็นหัว
ไม่เสร็จอย่าเพิ่งติ
ยัง
อืม เห็นไหม
<laughs>
ล้านวิวแล้วนะ
เหรอ หัวไม่หัวขาดอยู่
อ้าว ก็เป็นผีหัวขาดดิ ขาดไหม
ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่
อยาก อยากเป็นผีหัวขาด อยากให้สิบล้อชน ไม่อยากอายุยืน อายุยืนแล้วโง่
เอาเบอร์ห้าไอ้ ยาความดันเบอร์ห้ามาดู
อยากให้อายุนั่ง เพราะอายุยืนมันเมื่อย ล้านวิวแล้วนะเจ๊ ไม่เอาส่วนแบ่งเลยดูสิ อยู่ในกรอบเปล่า
อยู่แล้ว
ฮะ
อยู่ ไม่อยู่เขาก็บอกเองแหละ ไม่น่าถาม
อ้าว ไม่ทำไปแล้ว เจ๊ดุเวลาทำงาน ดุเหมือนหมา เอ้ย เหมือนแมว น้องตุ๋มเขาบอกว่า น้องต้อยเขาบอก น้องตุ๋มน้องต้อยอ่ะ ที่อยู่สวีเดนอ่ะ แล้วก็อยู่เยอรมัน เป็นไรมั่งเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไรมั้ง เพราะมันเกิดเหตุที่ฝรั่งเศส บอกว่า ให้ลุงใหญ่อะถ่ายเจ๊เยอะๆ ถ่ายทีไรก็โดนมันด่าทุกที
<laughs> จะถ่ายทำไมอะเจ๊เยอะ
ไม่รู้เขาจะดู
ๆดูอะไร
คือเขารู้สันดานรู้นิสัยลุงใหญ่หมดแล้วไง แต่สันดานเจ๊ยังไม่รู้ ไม่รู้ได้ไงเกือบพัน พันคลิปอ่ะ <coughs> เก้าร้อยกว่าคลิปแล้วนะ ยึดเป็นอาชีพได้ลุงบอกแล้วว่ายึดเป็นอาชีพได้ ตอนแก่ เป็นมรดกให้ลูกด้วย ของลุงใหญ่สงสัยจะเป็นมรดกให้เมียเพราะเมียชักเริ่ม ชักเริ่มเวลาไปเปิดท้ายไปอะไรชักเริ่มถือกล้องถืออะไรแล้วนี่ อืม อืม เมืองไทยตำรวจน่าจะมีไม้เรียวมั้งนะตีเด็กแว้น นี่เล่นเอาไอ้นี่เลยเอาไม้หน้าสามขว้างรถ <laughs> ไม้เรียวแบบที่อินเดียตีตูดจะได้เข็ด นะเด็กตีกันส่งไปใต้ เด็กแว้นเอาไม้ตีตูด แต่สกอยอย่าไปตีนะสงสารตูดมัน ตูดมันเก็บไว้ทำมาหากินได้ อืม คิดไปถึงไหนอ่ะ หมายถึงไปนั่งขายของไม่เจ็บตูดไง ไปนั่งช่วยแม่ขายห่อหมกอะไรอย่างนี้ ผู้ชายมันไม่ค่อยช่วยอะไรหรอก วันๆเอาแต่เที่ยวอย่างเดียว เหมือนพวกเชียงตุงอ่ะที่ไปที่ หมู่บ้านต่างๆก็จะเห็นว่า ผู้หญิงทั้งนั้นเลยที่ออกไปดำนา ถามว่าผู้ชายไปไหนกันหมด คำตอบคือผู้ชายทำไม่เป็น ทำช้า ฟังฟังไม่ขึ้น ผู้ชายแข็งแรงจะทำไม่ไม่เป็นแต่ทำช้า ถ้าบอกผู้ชายไปกินเหล้าอ่ะโอเค หรือไม่ก็ไปเป็นทหารไปรบ เออแต่คราวที่แล้วนี่ตั้งแต่น้องต้าอันแน่ออนทัวร์ไป ยังไม่เห็นนะว่า เอ่อมีสงครามมีรบชนกลุ่มน้อยที่ในพม่า ลุงใหญ่ก็ ติดตามทุกคลิปอะ ตอนนี้ อี พี ยี่สิบสี่แล้ว คงมีต่อเพราะว่า ตอนนี้ น้องต้าก็กลับมาปรับปรุงบ้าน เอาดินมาถมบ้านแล้วก็ ทำเกี่ยวกับ ห้องน้ำที่บ้าน ที่นครปฐมครับ ส่วนน้องอู น้องอูตอนนี้อยู่เชียงใหม่ พาน้องซินไปเที่ยวเชียงใหม่ คาดว่าเดี๋ยวมาหัวหินจะได้มาเจอกับลุงใหญ่ ไม่รู้จะไปเจอกับลุงโจหรือเปล่า ก็เล่าเรื่องรอบๆให้ฟัง คนที่ดูติดตามคลิปลุงใหญ่เยอะๆ ถ้ามีเวลานะ ก็จะรู้ตื้นลึกหนาบางรู้ความคิด รู้สิความคิดทำไมไม่รู้ทำตั้ง เป็นพันคลิปอะไม่รู้ได้ไง เรียกว่า โกหกอะไรก็ไม่ได้ เดี๋ยวโกหกไว้คลิปนู้นคลิปนี้มาเปิด พูดทุกอย่างต้องเป็นความจริงครับ ไม่ได้โม้ เก้าแสน สี่หมื่น แปดพัน กว่า วิวแล้ว สองวันก็ได้ล้านเร็วนะวิวอะ วิวเนี่ยขึ้นเร็วแต่กด subscribe หรือกดติดตามมาขึ้นช้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้กด subscribe กดติดตามมันต้องใส่นั่นด้วย เขาเรียกอะไรนะ
Email address
อีเมลเหรอ
อืม
เออใช่ ลุงใหญ่ยังจำไอเมลลุงใหญ่ไม่ได้เลย ต้องถามเจ๊ตลอดโดนด่ากันเรื่อย เจ๊นี่ดุจริง มีคนเม้นมาบอกว่าเจ๊ไม่ดุไม่จริงนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้า ให้ดูหน้านะ ดูหน้าลุงใหญ่ก่อน เนี่ยหน้าคนใจดี นี่หน้าคนใจร้ายนี่ ทำไมยิ้มปะอย่ายิ้มสิ เห็นไหม ใจร้าย ดุมากเลย ดุไม่ดุไม่รู้อ่ะ เพื่อนมานะ มาเกาะรั้วเนี่ย บอกตีใหญ่ช่วยผูกเมียมึงด้วย ปรากฏว่าไอ้ ไอ้บึกไอ้ตัวขาวนี่กระโดดกัดนิ้วเลย สบายไป เสือกนกหูเสียงดังไอ้ปึ๊ด อีกคนนึงซื้อของขวัญปีใหม่มาให้ ดันซื้อตะกร้อ ตะกร้อใส่ปากเมียมา ยังอยู่เลยเนี่ย ให้ดู อ้าวใครเก็บไปไหนแล้ววะ สงสัยเมียเอาไปทิ้งแล้วมั้ง ตะกร้อใส่ปากเมีย หายไปไหนแล้วไม่รู้ สงสัยเก็บไปโยนทิ้งแล้ว หรือตกไปข้างล่างอ๋ออยู่นี่อยู่ข้างล่าง เจอแล้วตะกร้อใส่ปากเมีย มืดมองไม่เห็น ซื้อตะกร้อมาให้ใส่ปากเมียอ่าว่าไปเดี๋ยวสอยมาให้ดู อืม ใช้วิธีเดียวเนี่ย อืม เดี๋ยวไปใส่ให้ อืม ไปใส่ให้เจ๊ ใส่ได้เปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้ใส่นานแล้ว เอาเจ๊เอาปากมา เจ๊เอาให้เจ๊หน้าบึ้งไว้เอาปากมาเร็ว ใส่ตะกร้อก่อนเดี๋ยวไปกัดเพื่อนลุงใหญ่ ไปไหนวะเนี่ย ไม่ค่อยพูดนะฮะเมียผม เวลาทำงานนะเอาจริงเอาจังมาก นี่เอาตะกร้อเก็บไว้ นะ ดุเมื่อไหร่ นะ ดุเมื่อไหร่เอาไปใส่ปาก ไม่ใช่เดี๋ยวกัดลงมีโรค โอ้ให้ชมวิว เลื่อนลมชมวิว ให้ชมไหมนี่ ต้นไทร ตอนนี้มีลูก ไทร มากมาย โอเคนี่โอ้ยอัดไปต้องสิบนาทีแล้วเหรอ ให้ชมเขียวๆแล้วกัน ความสุขอยู่ที่สีเขียว นะครับ เดี๋ยวไปขอขอคืนดีกับเมียก่อน ไหนยิ้มหน่อยเจ๊ยิ้มหน่อย ขอให้เจ๊ใจดี ไม่จริงเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเดินไปเรื่อย เพราะงานก็เยอะเครียดนะฮะนี่ล้างหม้อ แกะไข่ไปร้อยยี่สิบลูก
ผู้จัดการทีมก็เหมือนช่างตัดเสื้อเพราะว่า
หั่นผักมียังผักร้อยหั่นอีก
ที่สุดให้กับทีมแล้วก็บอก
งานเยอะมาก
เล่นกองหลังสามคนหรือสี่คนนั้นไม่ใช่เรื่อง
อืม ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ทีมสปิริตของทีมที่ดีและระบบที่ยอดเยี่ยม
ไม่พูดอย่าพูด ไม่พูดแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยไม่พูดอย่าพูด
ของนักเตะลูกทีมของ
เห็นไหม
ทีมใหม่แล้วเนี่ยหลายคน
น้องตุ๋มดูที่เนี่ย
ครับเราบอกว่าหลายคน
บอกเจ๊หมวยใจดีไง
และมีความ
เห็นเปล่า
สำหรับการต่อ
ใจดีอะไรจะเอาไข่พะโล้เพี้ยงลุงใหญ่
เพื่อนำแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาสู่สโมสร
ใจไม่ดีเนี่ยใจร้าย
แล้วพูดถึงจอห์นเทอร์รี่ด้วยนะครับจอห์นเทอร์รี่จริงๆตอนแรก
เออ กินกาแฟดีกว่านะพูดมากเจ๊ไม่พูดด้วย
ว่าจอห์นเทอร์รี่เป็นนักเตะที่สำ นะครับและจะเป็นกัปตันทีมของเชลซีต่อไป
โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนเจ๊อารมณ์ไม่ดีทำงานเจ๊ตอนไปเดินเปิดท้ายกับเจ๊คนทำงานคนละคนผมมามีเมียสองคนครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนตัว เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe เนี่ยกดยากจริงๆเลยต้องเข้าอะไรนะ e อีเมลเออ อีเมลใช่ไหม ใช่อีเมลไหมเจ๊ ใช่อีเมลไหม
อีเมลมั้ง
อ้าวเจ๊มาโหเว้ยถือมีดด้วย ชักเสียวเว้ยไกลๆไว้ก่อนดีกว่าเว้ย ไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวเขาเอามีดเฟี้ยงมาละเฮี้ยเลย
อายุ ยี่สิบสอง ปีย้ายมาจาก
เอาไม่แล้ว